สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาทำซีฟู้ดสองเกลอนะคะ ก็มีกุ้งสดแล้วก็มีปูม้าสดๆนะคะ วันนี้ได้ปูสดๆมาอีกแล้วนะคะ เขาเพิ่งได้มาใหม่ๆนะคะ ก็เลย จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ราดเลยนะคะ วันนี้ <laughs> มากินด้วยกันนะคะทุกคนนี่ค่ะ เพิ่งเอามาใหม่ๆเลยนะคะ ปูสดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเนื้อให้ดูว่าสดขนาดไหน เวลาเราแกะปูนะคะ เราจะเอาตรงนี้ออกด้วยนะคะ ตรงนี้เราจะแกะออกนี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะแกะ ยากนิดนึงนะคะ นี่ปูสดๆเลยค่ะ เห็นไหม ปูสดๆมันจะเป็นเนื้อแบบนี้ สดมากๆเลยนะคะทุกคน ขึ้นมาจากเรือใหม่ๆนะคะ เขาเอาใส่รถซาเล้งมาขายเนาะ เราแกะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไป ล้างน้ำโซดานะคะทุกคน ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำโซดานะคะ ดับคาวนะคะ อันนี้คือเราไปล้างน้ำมาแล้วเรียบร้อย นี่ดูเนื้อใสมากๆ ดูเนื้อ สังเกตเนื้อ ถ้าปูสดๆมันจะใสแบบนี้นะคะ ก็จะใสแล้วก็เวลาที่เรานำไปทำอาหารเนี่ย มันจะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ เนื้อเขาจะแน่นแล้วก็หวาน เนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้มีทุกวันนะคะ ไม่ได้มีทุกวันเนาะนานๆจะเจอทีนะคะ ไป สั่งเขาไว้เนาะไปสั่ง ป้าคนที่รู้จักกันไว้นะคะ นี่ ดู ทุกคนดู โอ้โห ทำน้ำจิ้มแซ่บๆราดเลยนะคะวันนี้ ตกเย็นมาก็บางทีก็อยากกินอะไรแซ่บๆนะคะ เราก็จะตำน้ำจิ้มใส่มะนาวสดหอมๆลงไป เสน่ห์ของน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยนะคะเพื่อนๆมันจะต้องหอมมะนาวนะคะ เดี๋ยวแกะเสร็จเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมานี่ให้ดูเนาะ